โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะเราจะนำท่านมาชมนะครับ เป็น บล็อกไร้สายนะครับ หรือบล็อกแบตเตอรี่นะครับของ Makita นะครับ ตระกูลบล็อกไร้สายทั้งหมดของ Makita จะเริ่มต้นที่ตัวนี้นะครับ สิบแปด โวลต์นะครับ เป็น DTW หนึ่งเก้าศูนย์ DTW หนึ่งเก้าศูนย์ ตัวนี้ตามชื่อเลยครับ แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ สำหรับพอสำหรับงานมอไซค์หรืองานถอดล้อรถยนต์เนี่ย เราแนะนำให้ใช้เป็น DTW สองแปดห้า นะครับ แต่ หนึ่งเก้าศูนย์ ลูกค้าบางคนก็สามารถนำไปถอดได้นะครับสำหรับ ล้อที่ ไม่ได้ย้ำด้วยบล็อกลมมาแน่นๆ ตัวนี้ก็สามารถย้ำถอดได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าอยากได้แบบแรงๆปึ๊ดเดียวออกเลยนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เป็น DTW สองแปดห้า ครับ ตัวนี้นะครับ DTW สองแปดห้า แรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตัน จะเยอะกว่าตัวตะกี้ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมาพร้อมเป็น brushless motor แต่ตัวนี้ราคาก็จะค่อนข้างสูงกว่านะครับ พอสมควร แรงมากๆครับ ตัวนี้ข้อได้เปรียบของ รุ่นนี้คือ เล็ก สั้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา เหมาะสำหรับลูกค้าที่ทำงานประกอบหรือถอดเครื่อง ที่ต้องการทำงานแบบมือเดียวได้นะครับ ใช้งานทั้งวันนะครับ ถอดเครื่องประกอบเครื่องทั้งวันนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับผม แรงสุดๆนะครับผม ตัวนี้จะสามารถมีโหมดควบคุมแรงบิดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ จะมีโหมด H นะครับสำหรับ ลูกค้าที่ทำงานบนที่สูง ต้องการขันน็อตออก พอขันน็อตออกปุ๊บ มันจะตัดออโต้ทันทีนะครับ เพื่อป้องกันน็อตหลุดหล่นจากที่สูงนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดพิเศษนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น สองแปดห้า นะครับ ลูกค้าที่เคยถอดแล้วน็อตหลุดหาย ถอดแล้วน็อตหลุดหายที่อยู่ที่สูง แนะนำตัวนี้นะครับ พอถอดย้ำจนออกแล้วเนี่ย ระบบจะตัดการทำงานอัตโนมัติ ป้องกันน็อตหลุดออกมาเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถปลดโหมดนี้ได้นะครับ ควบคุมแรงบิดนะครับ ได้สามระดับนะครับ ตัวนี้ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันนะครับสำหรับตัว DTW สองแปดห้า นะครับ ตัวเล็ก เบาใช้งานง่ายนะครับผม ถือได้ทั้งวันสำหรับมือเดียวนะครับ เรามาดูตัวต่อไปกันครับ เป็นตัวสี่หุนตัวที่โหดที่สุดของเรานะครับ ของ Makita แล้วกัน ตัวนี้นะครับ ตัวสี่หุนตัวที่โหดที่สุดนะครับ ขออนุญาตแบตออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น สิบแปด โวลต์ตัวที่โหดที่สุดนะครับ หนึ่งพันกับห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ไฟ แอล อี ดี คู่นะครับ สังเกตได้ครับ อ่าฮะ แรงบิดสูงมากๆนะครับ ตัวนี้จะออกแบบมานะครับ จะสั่นได้นะครับ เป็นระบบ เอ วี ที นะครับ เป็น Anti Vibration Control นะครับ ของ Makita นะครับผม แรงบิดมหาศาลมากครับ ไฟ แอล อี ดี คู่เหมาะสำหรับงานที่ลูกค้าอยู่ในสภาวะที่ลากสายไม่ได้ หรือลากปั๊มลมไปไม่ได้นะครับ ตัวนี้ใช้แทนได้เลยนะครับ เคยมีการทดสอบให้เอาบล็อกลมขนาดหนึ่งนิ้วขันอัด แล้วตัวนี้ขัน ออกนะครับ ทางแอดมินก็เห็นกระตามมาแล้วว่าขันออกได้สบายๆนะครับ ผมได้ลองกับตัวมาแล้วด้วย เป็น DTW หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ กับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ต่างกันแค่ตัวแกนนะครับ ตัวนี้เป็นสี่หุน อีกตัวหนึ่งเป็นหกหุน แค่นั้นครับ จบการรีวิวของ บล็อกไร้สายของ Makita แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ